สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดม่วงจังหวัดอ่างทองนะครับผม ตอนนี้ก็จะพาเดิน ชมบรรยากาศ อันนี้ก็เกี่ยวกับอารามเกียรติ์นะครับผม เรียกว่าศึกชิงนางสีดานะครับ เราจะพาชม บรรยากาศนะครับ หลังจากที่ไปไหว้หลวงพ่อใหญ่มานะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับผม สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทำยุทธหัตถี นะครับ ทีนี้เราจะพา เดินเข้าไปสู่ดินแดนนรกภูมินะครับผม ตรงนี้แสงก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เนี่ยศึกชิงนางสีดานะครับ พระลักษมณ์พระราม ตรงนี้ ทีนี้เราจะมาถึงจุด นรกภูมินะครับ หรือว่า พอเดินมาถึงนะครับ สิ่งที่ โดดเด่นก็คง หนีไม่พ้นกระทะทองแดงนะครับ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ได้สร้างบาปนานาประการเมื่อตายแล้วก็ต้อง นำมาพิจารณาโทษไว้นะครับ นี่ มาลงบัญชีก่อนนะครับ ก่อนอื่นต้องมารับโทษกันก่อนนะครับ นี่ครับ มารับโทษลงบัญชีดำบัญชี บัญชีดำบัญชีแดง แล้วก็ มี เนี่ยฮะกระทะทองแดงนะครับผม นี่คือกระทะทองแดงแล้วก็ โอ้โห ที่สูงตระหง่านอยู่ตรงนี้ เปรตสองตนนี้นะครับผม โอ้โห ขอกระทะมาทอดขนมก่อนมันนะ <laughs> ไม่ได้มั้ง นี่ก็จะเป็น รูปสัตว์ต่างๆนะครับ ตายไปแล้วไปเกิดเป็นอะไรบ้างนะครับผม เนี่ยนะครับ แสงมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยถ้าหากภาพไม่ชัด เดี๋ยวจะพาเดินชมบรรยากาศดู ดูก่อน ดูมือดูขา ดูด้านหลังนะครับ เนี่ย นะครับ นี่คือดินแดนนรก <laughs> ก็มีหลายอย่างนะครับ ดู บรรยากาศ ใครอยากมา ชมก็สามารถเดินทางมาได้ที่ วัดม่วงจังหวัดอ่างทองนะครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นการ ทำขึ้นเพื่อ เรียกว่าเหมือนเป็นกุศโลบายนะครับ หรือว่าเป็น ตัวอย่างให้ดูเพื่อที่จะให้เกรงกลัวในการทำบาปนะครับ นี่คือต้นงิ้วนะครับผม ใครชอบปีนต้นงิ้วนะฮะ หรือว่าจะเป็นตรงนี้เนี่ยใครชอบตีพ่อตีแม่ ทำร้ายพระภิกษุสามเณร ตายไปก็จะนี่นะครับ เป็นแบบนี้ ตรงนี้ นี่ใครที่ชอบทำแท้งชอบ ฆ่าตัวตายผูกคอ อะไรตรงเนี้ยนะครับผมเนี่ยครับ โอ้ตกใจหมดเลย ใครชอบโกงอิฐหินปูนทรายวัดนะฮะ นี่ บรรยากาศ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมี ที่ว่าให้โยมทำบุญ ชำระหนี้สงฆ์ก็ตรงนี้นะครับ เพราะว่า บางทีเราก็ เข้ามาวัดอาจจะไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยครับ ก็ชำระหนี้สงฆ์ อุ๊ย อันนั้น เอาไม่ใช่นะครับ อันนี้พระนะ <laughs> ฮะ <coughs> โอ้ท้องป่องเลยนะครับผม <laughs> โอ้ ทำอะไรครับ
ช่วยครับช่วยยมบาล แทง แทงมนุษย์ ทำบาปทำกรรมตกนรกหมกไหม
เป็นยังไงบ้างครับผม
อันนี้ใครที่ชอบฆ่ากบครับตายไปก็จะหัวเป็นกบ อันนี้ชอบกินกระต่าย
มีด้วยเหรอ
ตายไปก็จะเป็นกระต่าย มีหมดครับนี่อันนี้ ทานอันนี้เป็ดปักกิ่ง
<laughs> รู้ได้ไงว่าเป็นเป็ดปักกิ่ง
อันนี้ชอบกินวัว อันนี้ชอบกินหมูกินไก่แล้วก็กิน นกอินทรี
โอ้
เป็นไปหมดเลยครับ
โหไก่นี่มันไก่
อันนี้ไก่
ซีพีเลยนะฮะ
5 star ไก่5 ดาวด้วยอันนี้
แล้วอันนี้คืออะไร
อันนี้คือ
อ่านฝั่งนู้นยังไม่ได้อ่านเลย
อะไรราชรถใช่ไหม
นะใครมาก็มาเดินมาอ่านได้ครับผมมีป้ายบอกทุกที่เลยนะครับผม
ขี่รถ อันนี้ใครชอบโกหก
ผีเปรต
ใครชอบโกหก
อันนี้พวกขโมยอิฐหินปูนทรายอะไรก็ไม่รู้ น่าจะใช่
อันนี้มันเป็นแยกย่อยของอหย่างนะ นรกสอนอยู่นะหมู่นั้น
อเวจีมหานรกนรกขุมใหญ่ สี่ขุม
เนี่ย ฝั่งนู้นก็จะมีพวกขโมยทรัพย์สมบัติอะไรเงี้ยพวกฆ่าตัวตายอย่างเงี้ย
อันนี้นะนี่ไอ้แนวนี้เล็กนี่
โอ้นี่ปลาหมึก
สอน สอนสอนเนนอยู่ <laughs> หลงมาเลยได้ซื้อหยัง มหาอหยังมหานรก
เนี่ยนะครับ นี่
หม้อใหญ่
เฮ้ยอันนั้นโหดดิ
สามารถ มาชมได้
มีปืนพร้อม
นะครับ
นรกมีปืนพร้อมเลย
เป็น16
อันนี้สำหรับคนฆ่าตัวตายนะครับแบบยิงตัวตายอะไรเงี้ยนะครับ
นรกมีปืนด้วย นี่
อันนี้เป็นโรคหอบ
โลกหอบโลกหอบ
ข้างหลังที่เป็นพระองค์ใหญ่ตอนนี้กำลังบูรณะอยู่นะครับผม เรามาจังหวะที่
ต้นงิ้วต้นงิ้วต้นงิ้ว
เขากำลังบูรณะ
ต้นงิ้ว
ขัดสีใหม่นะครับผม อ๋ออันนี้สำหรับคนที่แบบ มักฆ่าพ่อตีแม่ นะ ก็สิได้รับโทษไป อันนี้เป็นพระมาลัยเทศนาโปรดสัตว์นรกนะครับให้ไปผุดไปเกิดนะครับผม นี่ พระมาลัยก็คือที่เราเอามาสวดหรือเปล่า
ใช่
บทนั้นเหรอ
อะไรเจ้าต้องนรก
ส่วนตรงนี้ดู นี่อีกครั้งหนึ่งนี่ชัดๆเลย ต้นงิ้วนั่นเองนะครับผม ด้านหลังนะครับเป็นหลวงพ่อใหญ่นะครับนี่ครับ ตอนนี้กำลังขัดผิวเพื่อที่จะลงสีใหม่นะครับ ใช้โดยการใช้น้ำฉีด ขัดสีเดิมแล้วก็จะเพิ่ม ลงสีใหม่นะครับผม
ตัวนรก
ถ้ามาตอนกลางคืนก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับผม <laughs> ถ้าเดินเข้ามาด้านหน้าก็จะเห็นเปรตสองตนยืนต้อนรับอยู่ด้านหน้านู่นนะครับผม
โอ้มีลายสักพร้อมมีลายสักพร้อม มีสร้างความดี มีลายสักไว้
เนี่ยฮะเห็นเปรตสองตนที่อยู่ตรงนั้นไหมครับ
บ้องบ้อง มีบ้องมีบ้อง
อ่ะ สามารถไปชมย้อนหลังได้นะครับอันนี้ก็คือเป็น ดินแดนนรกภูมิ สร้างขึ้นเพื่ออะไรนะครับเพื่อเป็นเหมือน
เตือนสติ
กุศโลบายหรือว่าเป็นการเตือนสติให้คนไม่ทำบาปนั่นเองนะครับผม
มีความดี กางมุ้งกางมุ้งนี่แหละกางมุ้งให้แบกโลก
อ่ะ บาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบโกงที่ดินของผู้อื่นอ๋อ
ถ้าเป็นภาษาของทหารเขาเรียก วิธีกางมุ้ง กางมุ้งแบกโลก
อืม
เป็นวิธีใช้ในการลงโทษในทางทหาร
เอ๊ะด้านนี้ถ่ายไปหรือยัง เดี๋ยวเมื่อกี้บันทึกไปแล้ว
จระเข้
นี่ โอเคนะครับวันนี้ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากเพียงเท่านี้ไว้ พบกันในคลิปหน้านะครับผม สำหรับใครที่สนใจจะมาชมก็ที่วัดม่วง จังหวัดอ่างทองนะครับผมวัดหลวงพ่อองค์ใหญ่ นะครับก็สามารถมาชมได้เข้ามากราบสักการะหลวงพ่อเงินที่
บ้างไม่ใหม่
อุโบสถ นะครับที่วิหารหลวงพ่อเงินได้ นะครับผมอ่ะ เก็บบรรยากาศมาฝากเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับผมสามารถชมย้อนหลังได้นะครับขอบคุณครับ
อืม